คำต่อไปนะคะ注意听哦橘子橘子好橘子是什么水果呢橘子คือผลไม้อะไรเอ่ย橘子橘子นะคะก็คือส้มถูกต้อง橘子就是ส้มเก่งมาก橘子คือส้มนะคะยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม橘子橘子ก็คือส้มถูกต้องค่ะ下一个นะคะคำถัดไปนะคะ第六就是注意听哦荔枝荔枝是什么水果荔枝ใครรู้บ้างนะคะ荔枝นี่แม่อร่อยอะเราจะชอบนะคะ荔枝คืออะไรคะ荔枝荔枝นะคะคือลิ้นจี่แต่ถ้า荔枝คือเก๋าลักปู่一样นะคะ荔枝เสียงสี่นะคะ荔枝แปลว่าลิ้นจี่แต่ถ้า荔枝แปลว่าเก๋าลักนะคะไม่เหมือนกันนะคะรู้ด้วยว่าผิดใช่ไหมนี่ยังพิมพ์แต่เก๋าลักกันมานะคะไม่ใช่นะจ๊ะ荔枝คือเก๋าลักนี่อ่านว่า荔枝เก๋าลัก不是水果ไม่ใช่ผลไม้นะคะ荔枝荔枝นะคะเผื่อในนี้จะมีไหมเนี่ยเดี๋ยวซื้อดูซิมันจะสลับด้านนิดนึงนะคะแต่ให้พวกเรารู้คำนี้荔枝เห็นไหมคะ荔枝荔枝อันนี้นะจ๊ะ打错了นะคะ荔枝นะโอเคหลายคนพิมพ์เป็นเก่าลักทั้งนั้นเลย นะคะคำต่อไปนะคะคำต่อไปคำที่เท่าไหร่เราจะดูนิดหนึ่งตีชีคำนี้ค่ะฟัน荔枝ฟัน荔枝รู้ไหมคืออะไรเมื่อกี้มี荔枝แล้วแปลว่าลิ้นจี่อันนี้เป็นฟัน荔枝รู้สึกว่าพวกเราไม่รู้แน่เลยอ่ะอันนี้เฉพาะมากเลยนะบางทีคนจีนก็ยังไม่รู้เลยนะคะคืออะไรนะเนาะเป็นศัพท์ค่อนข้างเฉพาะนิดนึงนะคะบอกแล้วนะคะบางคนแบบไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินมันคืออันนี้เดี๋ยวจะ search Google ให้พวกเราดูภาพกันนะคะนี่ฟัน荔枝คือบางทีนะคะคนจีนก็ไม่รู้จักอันนี้นะจ๊ะฟัน荔枝นี่อันนี้น่าจะชัดเนี่ยค่ะฟัน荔枝เห็นยังคะฟัน荔枝โอ้ยสะท้อนแสงไฟโดนัทเราซื้อเห็นไหมคะฟัน荔枝这就是番荔枝知道了吗น้อยหน่า对了番荔枝就是น้อยหน่านะคะ对对对番荔枝ว่าจริงก็คือคำแรกที่เราสอนไปคือ荔枝ที่แปลว่าลิ้นจี่ลิ้นจี่ที่ผิวมันจะขรุขระขรุขระหน่อยใช่ไหมเป็นตะปุ่มตะป่ำใช่ไหมคะแล้วแฟนลี่จือเนี่ยผิวของมันก็จะคล้ายๆกับน้อยผิวของน้อยหน่าเปลือกมันก็มีลักษณะแบบเป็นปุ่มปุ่มนูนๆคล้ายๆกับลิ้นจี่ไงก็เลยเรียกเป็นฟันเพิ่มคำว่าฟันเข้ามาฟันลี่จือก็คือน้อยหน่าด้วยเหรอ很好นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้บ้าง香蕉香蕉香蕉เก่งมากเลยนะคะโบบอกกล้วยค่ะสสิบุภาบอก香蕉คือกล้วยค่ะตัวละ香蕉就是กล้วยนะคะคำที่8ละ香蕉คือกล้วยนะคะ